หาดทรายเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช การได้มานั่งมองวิวโล่งๆสุดสายตา ช่วงเย็นๆ ลมพัดสบายๆ แสงแดดน้อยๆ ถ้าเตรียมเครื่องดื่มเย็นๆด้วยนะ สดชื่นเลย ฟังเสียงคลื่น เสียงลม และเสียงวิถีชีวิตของคนรอบข้าง เรือประมงกำลังกลับเข้าฝั่ง อาหารทะเลหลายชนิด แต่เด็กๆวัยรุ่นก็เล่นน้ำตกปลาอย่างสนุกสนาน ส่วนผมนั่งชมบรรยากาศอยู่ตรงนี้ดีกว่า แล้วมาเจอกันอีกครั้ง หัวไทร